เช้านี้โลกสดใส ตะวันแสงโสภา ภูเขาสูงเสียดฟ้า งามบุปผานานาพันธุ์ เจ้าสัตว์น้อยน่ารัก ปักษาร่ำเริงนภา สุขยินดีมีเพื่อนยา เรามาสวัสดีกัน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูปิ๋วจะพาเด็กๆไปทำศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปเก็บวัสดุธรรมชาติมาทำศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะในวันนี้ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาเก็บวัสดุธรรมชาติไปทำงานศิลปะสร้างสรรค์กันดีกว่าค่ะ มีใบอะไรกันบ้างนะ เด็กๆตามคุณครูมานะคะ เด็กๆหาเก็บใบไม้ที่บ้านของตัวเองรอบๆบ้านก็ได้นะคะ เอ๊ะ อันนี้ต้นอะไรนะ มีดอกด้วย เด็กๆมาดูใกล้ๆค่ะ อันนี้คือดอกชบานะคะเด็กๆ เอ๊ะ ตรงนั้นก็มีอีกนะคะเด็กๆ เราไปเก็บใบไม้ตรงนั้นกันดีกว่าค่ะ เด็กๆ คะ เรามาเก็บใบนี้กันดีกว่าค่ะ เอ๊ะ ตรงนั้นก็มีค่ะเด็กๆ เราไปเก็บตรงนั้นกันดีกว่าค่ะ เด็กๆ คะ ตรงนี้ก็มีค่ะ เด็กๆ หาเก็บใบไม้รอบๆบ้านของเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน หลังบ้าน บริเวณบ้านก็ได้นะคะ เด็กๆ คะ เราไปเก็บวัสดุธรรมชาติกันมารอบๆบ้านกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ในการทำศิลปะในวันนี้นะคะ ใบไม้ค่ะที่เด็กเก็บมานะคะ กระดาษ A4 ค่ะ กรรไกรนะคะ ปลายมน เด็กๆจะใช้เมจิกหรือว่าดินสอก็ได้นะคะ จากนั้นจะเป็นกาวค่ะ ที่สำคัญจะเป็นผ้านะคะ เอาไว้เช็ดมือแล้วก็เช็ดใบไม้นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะนำมาทำนะคะ ศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ เด็กๆนะคะ เตรียมดินสอหรือปากกาขึ้นมานะคะ วาดรูปค่ะ เป็นวงรีค่ะ จากนั้นเป็นสามเหลี่ยมข้างบนนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กใช้กรรไกรค่ะ ตัดค่ะ ตามรอยเส้นนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กนะคะ ใช้กาวค่ะ เตรียมผ้าค่ะ และใบไม้ที่เด็กเตรียมมาค่ะ ทากาวที่ใบไม้นะคะ แปะใบไม้ลงไปค่ะ เด็กๆจะใช้เป็นใบไม้สดหรือว่าใบไม้แห้งก็ได้นะคะ แปะบริเวณตามรูปทรงที่เด็กวาดไว้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กต่อเติมตาค่ะ วาดวงกลมนะคะ ปากค่ะ ใช้กรรไกรตัดค่ะ ทากาวนะคะ แปะค่ะ ลงไปนะคะ เป็นตานะคะ จากนั้นเป็นปากค่ะ จากนั้นนะคะเราจะหาดอกไม้นะคะมาต่อเติมนะคะ ให้สวยงามค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กเก็บอุปกรณ์ค่ะ เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เช็ดมือให้สะอาดค่ะ นำเศษขยะไปทิ้งที่ถังขยะนะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ ก็คือนกฮูกแสนสวยจากเศษวัสดุธรรมชาติ ที่เด็กไปเก็บใบไม้มาทำนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมอัดวิดีโอ พร้อมบันทึกคำพูดของเด็กๆนะคะ ให้ผู้ปกครองอัดวิดีโอให้นะคะ แล้วส่งมาใน Google Form ในไลน์กลุ่มที่ครูส่งให้นะคะ เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ไปทำงานศิลปะสร้างสรรค์กันดีกว่าค่ะ มีใบอะไรกันบ้างนะ ติดตามคุณครูมานะคะ
นกฮูกติดอะไรบ้างคะ
ติดดอกไม้แล้วก็ติดใบไม้
มีส่วนไหนบ้างคะลูกชี้ให้ครูดูซิหนูติดอะไรก่อนคะลูก
ติดใบไม้ก่อน
แล้วทำอะไรต่อคะ
แล้วก็ดอกไม้
แล้วติดอะไรต่อคะลูก
ติดตาค่ะ
กลายเป็นรูปอะไรคะ นกฮูกเก่งมากเลยค่ะลูก